มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ มากินข้าวกินข้าว ตำบักหุ่งครับผม ตำบักหุ่งครับยังไง
เอาลงผิดสองคน
ใส่มือเลยลูก แซ่บ ไก่ย่างครับ ส้มตำไก่ย่าง ปลาสองตัว
ปลาทู
<laughs> ปลาทู
ผักให้นะพ่อ
กินกับข้าวเจ้า เพราะเราเป็นลาวข้าวเจ้า <laughs> บ่แม่นลาวข้าวเหนียว หมากฟักเกษตร กินกับตำบักหุ่ง มาครับมาตำบักหุ่งยั่วๆ ฝีมือลูกสาวหล้า คนสวยตำบักหุ่งให้กิน แซ่บบ่คือบ่ปากไง มันต้องใส่มือกินอย่างนี้มันจังสิได้รสชาติ แหนเลย ดูมันใส่ซ้อนส้อมคือในเมืองเขามันบ่แซ่บ มาเด้อครับ มาเด้อ ลืมไปเก็บผักกันจองมากินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เปล่า คันสิข้าไปเก็บผักอยู่ย่านมันหมดก่อน <laughs> ไก่ย่าง 10 ดาว บ่แม่น 5 ดาวนะครับ 10 ดาว เพราะว่าย่างเอง หมดทานเป็นโลนึง จังสุก มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน เอาแซ่บบ่คือบ่ปาก
แซ่บ
ตำบักหุ่งไผตำ
อย่าตำ
คือตำบักหุ่งเป็นนะ ตำไม่พอกินเองเด้อ
อืม
มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลงคลิปใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละมื้อนี่ละ แซ่บหลายแซ่บหลาย กินหลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อย มันมีสูตรตัวตำบักหุ่งเฮ็ดจังไดจังสิแซ่บ ใส่ผงนัวลงหลายๆแซ่บหมด
สูตรนั่นก็คือให้ลูกตำ
<laughs>
มันจังแซ่บ
ให้ลูกตำให้กินแซ่บครับ ถ้าเจ้าของตำเองยังบ่แซ่บ กินไก่มันต้องใส่มือใส่ช้อนเคี่ยกินแล้วมันกินยาก เขาหมดเขาหมด เรื่องเขาอีกบอกมา คุณน่ะ จานที่สองคุณแล้ว เรียบร้อย แต่ว่า
ว่าเว้า
ตอนบักวิก ตอนบักวิกว่าหันเนี่ยตอนบักไงเผ็ด
ขนลุกเลย
ตอนบักวิกเพิ่งเลยเผ็ดเผ็ดเผ็ด